สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ หลังทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์คฮังซอพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสองในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศ หัวข้อข่าว ทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์คพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยในศึกซูซูกิคัพ สื่อเกาหลีใต้ chosun .com ได้รายงานว่า ทีมชาติเวียดนามนำโดยโค้ชปาร์คฮังซอ แพ้ไทยในเลกแรกของการแข่งขันรอบรองชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรือ AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ทำให้การผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของพวกเขาหยุดชะงัก เวียดนามแพ้ไทย สองศูนย์ ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศซูซูกิคัพนัดแรกที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา พวกเขาเสีย สอง ประตูในช่วงครึ่งแรก แต่ในช่วงครึ่งหลัง พวกเขาก็ไม่สามารถทำประตูได้ เวียดนามจะต้องยิง สอง ประตูหรือมากกว่านั้น ในเลกที่ สอง ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ขณะที่ทีมอินโดนีเซียของชินแทยัง เสมอกับสิงคโปร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในเลกแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ฟุตบอลซูซูกิคัพถูกเรียกว่าฟุตบอลแห่งชาติอาเซียน เป็นเกมของปี สองพันยี่สิบ ที่ถูกเลื่อนจัดมา หนึ่ง ปี เนื่องจากโควิด สิบเก้า จัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์เป็นครั้งที่ ห้า ทั้งอินโดนีเซียและเวียดนาม มีเฮดโค้ชเป็นชาวเกาหลีใต้ อาจจะได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศด้วย อินโดนีเซียทำได้ดีที่สุดเพียงรองแชมป์ ห้า สมัยในรายการซูซูกิคัพ พวกเขาเซ็นสัญญากับโค้ชชินแทยังเป็นเวลา สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มีความกระหายที่จะคว้าแชมป์แรกของพวกเขา ส่วนทีมเวียดนามเป็นแชมป์ครั้งล่าสุดภายใต้การนำของโค้ชปาร์คฮังซอ ถ้าพวกเขาได้เป็นแชมป์รายการนี้อีก ก็จะกลายเป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกัน และทั้งสองทีมอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกันในรอบแบ่งกลุ่ม โดยเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ หลังจากทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์คฮังซอพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสองในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกแรก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกมีผู้กดไลค์มากที่สุดนะครับ โดยเขากล่าวว่า ฉันไม่ขอสนับสนุนเวียดนามอีกต่อไป เมื่อทุกอย่างไปได้ดี พวกเขาก็จะยกย่องชื่นชมโค้ชว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ แต่พอมาตอนนี้ พวกเขากลับเริ่มที่จะโทษโค้ชแล้ว ฉันอยากให้โค้ชปาร์คฮังซอออกจากเวียดนามตอนนี้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ในเกาหลีใต้ก็เช่นกัน นักเตะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้พื้นที่และการป้องกัน จากการได้พบกับกูสฮิดดิ้งในวงการฟุตบอล โดยการเรียนรู้จากโค้ชชาวต่างชาติ และความคิดสร้างสรรค์ของนักเตะที่มีประสบการณ์ในต่างประเทศ และการได้เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลโลก ใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการใช้พื้นที่อย่างเป็นระบบและทันเวลาจากหน้ากรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้าม มาจนถึงหน้ากรอบเขตโทษของพวกเรา ตอนนี้เวียดนามอยู่แค่ระดับมัธยมต้นเท่านั้น ส่วนแมตช์ในวันนี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เวียดกงมีตารางการแข่งขันที่หนักมาก พูดตามตรงเลยนะ เวียดกงเป็นทีมที่ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ บทบาทของคุณมันจบลงแล้ว คุณควรจะออกจากที่นั่น ตอนที่ยังได้รับการยกย่องสรรเสริญนะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณจะโดนดูถูกและถูกไล่ออก คุณนี่มันดูโง่จริงๆนะ ปาร์คฮังซอ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมามีมุมมองว่า มันเป็นการดีกว่าที่จะให้ประเทศไทยชนะ ดีกว่าให้พวกคอมมิวนิสต์เวียดกงชนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ปาร์คฮังซอ คือชาวเกาหลีใต้ที่ถูกจ้างโดยทีมชาติเวียดนาม แต่ทีมชาติเวียดนามไม่ใช่ทีมชาติเกาหลีใต้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ปาร์คฮังซอ ควรจะออกจากเวียดนามเหมือนกับฮิดดิ้ง ตอนที่ทำผลงานได้ดี หลังจากผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกได้แล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่าผู้ตัดสินจะมีปัญหานะ แล้วก็ไม่มี วี เอ อาร์ ด้วย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เฝ้ารอชมในเลกที่สอง ปาร์คฮังซอสู้ๆนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้จากเว็บ เน็ต ดอท คอม กันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ฉันไม่ชอบพวกเวียดกงเลย แต่เชียร์ปาร์คฮังซอนะ มุมมองท่านต่อมาครับ น่าจะเป็นเพราะเป็นรายการของพวกญี่ปุ่น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอให้โชคดีในเลกที่สองนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณปู่ปาร์คฮังซอยังรออยู่ แม้ว่าเขาจะตัวเตี้ย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมามีมุมมองว่า ออกจากเวียดนามเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ซูซูกิครับเป็นของญี่ปุ่น และไทยแลนด์ก็เป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อยากให้แต่งตั้งโค้ชปาร์คฮังซอ เป็นผู้สืบทอดต่อจากโค้ชเปาลูเบงโต มุมมองท่านต่อมาครับ ผู้ตัดสินต้องได้เงินลับหลังแน่ๆ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เขาควรออกไปตอนที่ยังมีคนชื่นชมนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กรรมการลำเอียงเกินไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แต่เวียดนามก็ไม่ได้เหนือกว่าเลยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เมื่อจบรายการซูซูกิแล้ว จงออกมาซะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่รู้ข้อมูลอย่างอื่นนะ แต่ผู้รักษาประตูควรจะถูกไล่ออก และต้องได้จุดโทษ มุมมองท่านต่อมาครับ โค้ชปาร์ค มันถึงเวลาแล้วที่จะออกจากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทักษะแตกต่างกันมาก ผู้ตัดสินก็มีปัญหาเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ระดับของผู้ตัดสินไม่น่าจะตัดสินฟุตบอลได้ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมามีมุมมองว่า หลายเกมต้องมาพังเพราะกรรมการ คอมเมนต์ท่านมาครับ เมสซี่นี่มีอยู่ทั่วโลกเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวคล้ายๆกันว่า มีเมสซี่อยู่ในประเทศไทยด้วยเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ มันคงจะดี ถ้าหากผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับชินแทยัง ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันสนับสนุนโค้ชปาร์คฮังซอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณควรจะออกไปเหมือนกับฮิดดิ้ง และคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายกล่าวคล้ายๆกันว่า คุณควรจะออกไปตอนที่ยังมีคนชื่นชมอยู่นะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ หลังทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์คฮังซอพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อสอง ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกแรก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ